สวัสดีค่ะ คนไทยในต่างแดนนะคะ Sand Sandy ค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนปลูกแครอทกันค่ะ โดยการที่เราจะตัดปลายของแครอทนี่นะคะ เพื่อจะเอามาปลูกค่ะ เราก็ตัดปลายทุกอันนะคะ ปลูกโดยการเอามาใส่ในน้ำค่ะ หลังจากเราปลูกเราตัดทุกอันแล้วนะคะ เราก็สามารถไปต่อยอดได้ค่ะ โดยการเอามาแช่ในน้ำนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแช่ไว้นะคะ จนออกมาเป็นต้นแบบนี้นะคะ ต้นไม้หลายอย่างนะคะที่ก็สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ เช่นต้นนี้ก็สามารถแช่ในน้ำจนรากออกแล้ว เราก็เอาไป ลงดินได้นะคะ พอต้นแครอทออกแล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาใส่ในกระถางที่มีดินได้ค่ะ แต่วิธีแบบนี้คือจะไม่ได้หัวนะคะ จะไม่ได้หัวออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คือจะได้เป็นเม็ดพันธุ์ที่เราสามารถเอามาปลูกเป็นต้นแครอทได้ค่ะ เราก็ตัด ช่วงนี้นะคะ แทนที่จะทิ้งเราก็เอามาปลูกเป็นต้นในช่วง ก็จะทำให้เรามีต้นไม้ประดับตกแต่ง แล้วก็อาจจะมีแครอทให้เรากินใช้ด้วยนะคะ อันนี้ก็แช่ในน้ำไว้ค่ะ คือจะรอให้รากออกก่อนนะคะ แล้วก็ย้ายลงดินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ